กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน แม่น้องจูนกินแซ่บมาเลยจ้า มาเลยจ้า มื้อนี้มากินอันหอยนาง โอ้ บ่แม่นหอยนางรมพี่น้อง หอยอิหยังก็หอยแมงภู่เนาะ <laughs> เว้าผิด หอยแมงภู่กับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย แม่น้องจูนว่าสิกินแต่หอยแมงภู่
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคน วันนี้น้องจูนอยู่ตรงนั้น
อยู่กับคุณแม่ ลูกชายมานำพี่น้องจ้า เป็นจังยากๆจังหน่อยก็บ่แม่น บ่เป็นหยังจ้า มาเด้อ มากินกับแม่น้องจูนนะจ้าเด้อ แซ่บๆนำกันจ้ะ มื้อนี้ก็ผักก็ได้ผักสลัดกรอบๆ แล้วก็บักถั่วไปลักเก็บของคุณยายมา แล้วก็บักเขือปลูกอยู่หน้าบ้านพี่น้องจ้า คุณตาคำมอน คุณตาของเพิ่นนี่แหละค่ะ ปลูกอยู่หน้าบ้าน ปลูกกินเอง ผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะจ้ะเนาะ น้อยนักน้อยหนาสิได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาเนาะ มาเด้อ มากินนำกันลุยเลยจ้า บักพริก 50 เม็ดคือเก่าเลยพี่น้อง ใส่หน่อยก็บ่แซ่บ เปลือกมันกล่องมันขังๆ แล้วพี่น้องเนาะ ตัวน้อยๆ แต่ว่าเต็มดีเลยจ้ะ เต็มดี อย่าทำเสียงดัง ให้คุณแม่กินก่อนแป๊บนึงนะ
โอเค
คุณเก่ง
ทำไมเธอกินได้
คุณแม่หิว
คุณแม่ครับ ทำไมเธอกินเผ็ดได้ ทำไม
คุณแม่ชอบลูก
อยากชอบบอก
คุณแม่ชอบกินเผ็ดครับ ปิดเทอมพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เปิด
วันนี้สิได้ไปโรงเรียนหรือยัง
ก็จะได้ไปแล้วลูก บรรยากาศอึมครึมพี่น้องจ้า ฝนคือสิตกนี่แหละ
สิไปส่งวันนี้ได้
ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ แม่น้องจูนนี่ขาดตำบักหุ่งบ่ได้อีหลีจ้ะ กินทันฝนบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกลัดล่ะ ลมพัดเย็นดีขนาดพี่น้องจ้ามื้อนี้ ย่านบ่ทันฝนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สิได้ฮุบแล่นเคิ่งทางล่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง จักมือจัก หวานดีขนาดเลยพี่น้องจ้า อันนี้แม่น้องจูนซื้อเอา ซื้อกับหลานพี่น้องจ้า หลานเพิ่นขาย อยากกินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บ
แม่ มันคือไอ้นี่สีดำๆ แม่ดู
เม็ดลูก
เม็ดหรือบ่
เม็ดดอกไม้อยู่ข้างบน อย่าทำเสียงดังครับ คนเก่งของคุณแม่
โอเคครับ
เดี๋ยวคุณแม่ก็กินไม่ได้ ลมขนาดพี่น้องจ๋า แม่งจูนจะกินแล้วอยู่บ่เนี่ย แบบฉุกละหุก ไปหาคุณยายก่อนไหมลูก ไปหาคุณยายที่เถียงนาก่อนไป
ดูไฟ
คนทำนาลูก
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ
ครับ
ไฟเอาไปทำอะไร แม่
จะทำนาลูก จะทำนาก็ต้องเผาเศษหญ้า
เราอยากทำนาด้วย
จะทำนาเหรอลูก
ใช่ครับ
เราไม่มีนาลูก
อะไร
เรามีแต่แพปลา ไม่ทำหรอก มันเหนื่อย
มันก็ต้องไปเอาไฟออก
ลูกอย่าไป เดี๋ยวคุณแม่ถูกลอตเตอรี่ก่อน คุณแม่จะซื้อนาให้นะ
โอเค
เว้าหยอกกันเด้อพี่น้องเอ้ย ภาษาเด็กน้อยถาม โอ้ย พี่น้องจ๋า ปิวแว่งๆ บาดนี้ เห็นบ่ลม ขออภัยพี่น้องจ๋า เปลี่ยนท่านั่งใหม่ก่อน โอ้ ตำบักหุ่งก็แซ่บจ้ะ เสียอย่างเดียวกินฟ้าวกับฝนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ดีคือกัน มันตกลงมา ฮ้อนคัก ลงมาแม่น้องจูนสิได้ไปเก็บเห็ด แซ่บ แม่น้องจูนบอกอีหลีเลยจ้ะ กินแต่ละเทื่อนี้ แซ่บตลอดเลย แมงวันกับพ่อแมงวัน เอาพี่น้อง แม่น้องจูนแกะเป็นหัวเป็นหัวใส่โลดพี่น้องเอ้ย มันยังสิทันใจเนาะจ้ะ เพราะว่าลมฝนสิมาละ แซ่บ ทำเสียงดังครับ น้องเก่ง เล่นขี้ดินข้างๆแม่อยู่พี่น้องเอ้ย
ไปหาปลานี่เลย
หาใครครับ
หาปลานี่
หาปลาเหรอ มาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย สิไปหาปลาก่อนนะ แม่ มันเคยมีอยู่ตรงนู้นต้นไม้กับชื่อ
ไปดูที่มันเขียนว่ายังไง
มันแมงอะไรอันนี้ แมงอะไรอันนี้มันตัวใหญ่มาก
อย่าไปจับมันนะครับ แมงอะไร เดี๋ยวมันจะต่อย
มัน
มาทางนี้ลูก
มันแมงวันเหมือนผึ้งเลย แต่มันเดินบ่ได้
เอาไปใกล้ผึ้งเนาะ เดี๋ยวคุณแม่ไปดูให้ลูก
โอเค โอเค จนแล้วเห็นมันใหญ่มาก
พี่น้องเอ้ย แม่น้องจูนบอกเลยว่าแซ่บอีหลี แม่น้องจูนสิขออนุญาตหลังไมค์อีกรอบนะคะเด้อ เพราะว่า หอยเบื่อ พาลูกหนีฝนก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ
แม่ปลูกต้นไม้ได้ไหม
ครับ
ได้ไหม
ได้ดิ คุณแม่พาปลูกต้นไม้ลูก พี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องจูนก็ขอพอแค่นี้นะจ๊ะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซบด้วยจ้า หากแท้ๆ กดติดตามสิบ่พลาดคลิปต่อไป
บ๊ายบาย